นะครับนี่ถึงแล้วนะครับ Gapo ni? อ่าวนุ้ยนะ เห็นแล้วนี่ หาดนุ้ยนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ หาดนุ้ย วิวสวยครับ มันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับ อ่าค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ หมอและวิว นี่
Tu dia cuba bohong-bohong.
อ่ะเดี๋ยวมัน เดี๋ยว ตุ๊บ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านะครับนี่ นอนถ่ายรูปได้เลยนะครับถ่ายรูปคู่ได้เลย ก็จะมี เรือแล่นมานะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างบนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับมันจะมีชิงช้านะครับ Nui Beach นะครับ นี่ สวยงาม มีชิงช้าให้เล่น นี่ โอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กนั่งสบายเลย นี่สวยงาม เด้ เด้ นี่นะครับยังมีห้องน้ำด้วยนะครับอันนี้เป็นร้านอะไรนะครับ เป็นร้านกาแฟหรือว่าร้านอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปถาม มีห้องน้ำ กาแฟสดมีไหมครับ พี่ กาแฟสดมีไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ อันนี้ศาลปูใหญ่ นะครับ เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับ สวิงนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นร้าน take photo ฝั่งนี้สวิงก็ลงข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะ มาให้พี่น้องได้ชมกันต่อนะครับ โอเค แค่นี้ก่อน โอเคครับ